เสียไปตอนนี้ก็ไปอยู่ เจ้าหมาล่าตายแล้ว เจ้าหมาล่าตายแล้ว วันนี้ เขาทำงานอยู่ จะพยายามลงน่าจะพยายามลงไปข้างล่างนะพี่ว่า โอ้ยลง แล้วก็พยายามลง ดูมันทำ อย่างงามเลยสวยดีเนี่ย ส่องไปข้างล่าง เจ้าหมาล่าเจ้าตายแล้ว พอดีวันนี้บรรทุกเบียร์เต็มลังเต็มเจเลยนะครับ แต่ว่ารถเสีย <coughs> รถเสียก็เลยมีปัญหาเลยตอนนี้ไปไม่ได้ ต้องไปที่เท็กซัสครับผม ครับทุกคนวันนี้ก็เจอปัญหาครับ เจ้าหมาล่าตายแล้ว เจ้าหมาล่าไม่ทำงานแล้วครับผม ตอนนี้ก็เขาก็จะล่าเจ้าหมาล่าไปแล้ว สตาร์เตอร์หรือว่าแบตเตอรี่ shutdown สองอย่างเลยไม่มีสักอย่างไม่ดีสักอย่างเลยครับผม ตอนนี้ก็เจ้าหมาล่าจะไปแล้วจะไปเข้าโรงพยาบาลแล้ว ครับคนนี้คือคนที่จะล่ารถไปนะ เขาทำ เขาต้องใส่ตรงนี้เยอะครับ แล้วก็เยอะๆเดี๋ยวชเดี๋ยวล่าเจ้าหมาล่าแล้ว เจ้าหมาล่าไปแล้ว แล้วเจ้าหมาล่าเลย จะมาแล้วจะไปแล้ว เราจะขึ้นแล้วจะยกขึ้นแล้วครับ ยกจะมาลากขึ้นแล้วจะมาลากขึ้นแล้วจะมาลากขึ้นแล้ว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 ยกหัวขึ้นมาแล้วจะมาลากขึ้นแล้วขึ้นสูงเลยครับ แล้วเขาจะขยับนั่นละจะมาละ <coughs> เขาคงจะต่อไฟครับผม ต่อไฟ ต่อ เยอะเลย อันนี้อะไรก็ไม่รู้ อ๋อที่ล็อก ใต้เข้ามาแล้วครับ ที่โครงประมาณนี้ขึ้นครับ จะมาแล้ว สอบเข้าไปแล้วจะมาแล้วเอ้ยเจ้าโดนแล้ว เจ้าโดนชันแหละชับแหละแล้ววันนี้ Fly fly sorry เอาใช้รีโมทครับ สอดเข้าไปสอดเข้าไป ที่เรียกว่าอ๋อตัวเหล็กนะตั้งเก่า แล้ว ลากแล้ว ไปแล้วซื้อหมดแล้ว โอเค เจ้าลาไว้แล้ว ไว้แล้ว เกิดแล้วเกิดแล้ว เกิดแล้วครับ มาถือเช้าเลยกูวันนี้นอนเลยวันนี้ เก็บละเก็บละเก็บละ โอ้เจ็บมันดีนะ โอเคโอเค โหลมันจับตัวนั้นเลยนะ <laughs> สุดยอดเลย อันนี้ไหมเขาจะกดนู่น ไปใช้รีโมทครับผม เห็นไหมรีโมททำไมเห็นไหม นี่ก็ขึ้นรีโมทตัวนี้ครับ สั่งไว้ตัวนู้นก็ทำ มันขึ้นแล้ว โอ้ยตอนนี้เย็นครับผม ผมอายหมดแล้วเนี่ยตอนนี้เย็นมาก เราดูตัวแล้วเนาะ นี่เอาบอกนะ แต่แล้วเขาจะต้องต่อ ยัง ต้องต่อไฟครับ นี่ ยังไม่ได้ต่อไฟเลย อันนี้ขั้นตอนนี้นานนะครับ เสียบไฟไว้ อย่างดีนะต่อ ลมครับผม ต่อลมครับ ไป ลืมเอาอันนั้นออกครับ ครับ อย่างดีแล้วรถคันนี้สวยไหม โอ้อย่างสวยเลยนี่เห็นไหมครับ คันนี้จะล่าผมไปแล้วครับ จะล่าเจ้ามาล่าไปแล้วเจ้านี่สวยฟอยไฟ อย่างสวยเลยฟอย จะล่าเจ้ามาล่าแล้วเจ้าคันนี้ เจ้ามาล่านี่ไม่ไหวแล้ว เจ้ามาล่านี่ไม่ไหวแล้วไปแล้วเจ้ามาล่า ใช่ไหม ต้องรออย่างดีครับผม เขาทำอะไรไม่รู้เนี่ยเยอะแยะเลย อ๋อต้องต่อไอ้ตัวนั้นเหรอ เกิดอะไรขึ้น ไม่เป็นไรนะ ต่อ เติมลม ไม่เติมลม นะ เอาใส่ ถ้าเขาไม่ใส่อย่างนี้นี่เรา ถ้าจะไม่ไหวครับ เดินหมด นะครับ หมดเลย โอ้ เจ้าหมาล่าเอ้ย เจ้าซิ่งแก่แล้ว นี่คือสายลม สายลมครับ เราว่าอย่างดีเลย ต้องมีสายหนึ่ง ต้องใช้สองสาย ใช้ไอ้เทสเตอร์แล้วก็สีเหลืองครับสองอัน ไม่งั้นจะไม่ได้ครับต้องไป สองอันเลย เจ้าหมาล่าเจ้าตายแล้ว เราอย่างดีครับ เขากำลังใส่ ช่องลมนะครับ อย่างดี อันนี้นี่คนไม่เคยโดนนี่ไม่รู้เรื่องครับ ผมนี่โดนแล้ว <laughs> โดนแล้วตอนนี้ โดนแล้วโดนแล้ว ใส่ลงไปอย่างนั้น เลยนะโอเค เข้าใจละ แค่ใส่ลมเฉยๆ ก็หมดแล้วครับผม เสร็จแล้ว <coughs> แล้วเขาเก็บสาย เก็บสายเสร็จแล้วก็เราก็ต้องไปแล้วครับ ไปซ่อมเจ้าหมาล่าแล้ว เจ้าหมาล่าเจ้าตายแล้ว น่าจะป่วยหนักเขาเลยต้องลากครับเจ้าหมาล่า ขึ้นสูงแล้วจะมาแล้ว เจ้ามาล่าชอบขึ้นอย่างสูงตอนนี้ อ๋อสุดยอดแล้วจะมาแล้ว โอ้สุดยอดละ เนี่ยสูงเลยอ่ะ ลงไปข้างล่างแล้วเนี่ย มีสาย ดูเขานะไม่รู้เรื่องเลย คอยเอียง ไปจังหวะละ น่าจะเสร็จแล้วนะ โอ้ยจังหวะละเสร็จแล้ว อะไรต่อเนี่ย นี่คืออะไรไปทำอะไรเนี่ยไม่รู้เรื่องอะ เราเนี่ย อ๋อตัวสายอ๋อใช่ไปตรงนี้ อ๋อใช่ตรงนั้นเลย อ๋อ โอ้อย่างดีเลยว่ะติดแล้วเนี่ย แค่นี้ก็ได้เหรอ เออก็ท่าดีว่ะ เขาใส่นี่ดูสุดยอดเลยไหม อันนี้ เนี่ยของเขาหมดแล้วเนี่ย ของเราเจ๊งหมดแล้ว เราเจ๊งหมดแล้วทำไงดีเนี่ย เจ้าหมาล่าเจ้าตายแล้ว เห็นไหม ใช้ ที่เราวัดเรา ใช้ ที่เราทำ ตรงนี้ตั้งเยอะแยะทำอะไรนั่นอย่างวะ ไม่เรื่องเลย ทำอะไร ก็ขวดเหล้านี่แหละ เยอะเยอะ ตอนนี้เราอยู่ใน truck นะ อยู่ใน tow truck ไปแล้วเจ้าหมาล่าไปแล้ว โอ้ ครับคนตอนนี้เราก็ล่ารถแล้วครับจะมาล่าไปละ หนักมากเลยครับ สายไปมา เดี๋ยวไปละ โอ้ เยอะเนี่ย ครับ ทัสกี้แล้วครับทัสกี้ นะครับ โอ้ยไปแล้วโอ้ยเจ้า ล่าเจ้ามาล่ามาที่บ้านแล้ว เจ้าดมเต็มเต็มเลยเจ้ามาล่าเอ้ยเจ้าไม่สบายหนักเลย เจ้ามาล่าไม่สบายหนักเลยโดนแล้ว โดนมาหาหมอแล้ว <laughs> ไอ้คนนี้ขับรถโอ้สุดยอดว่ะ เนี่ยดูยาวมากเลยเนี่ย มันไม่ใช่ยาวธรรมดาเนี่ยยาว อันนี้มา65ใช่ไหมอันนี้ก็ประมาณสัก50ไม่ถึง50ประมาณ40ไม่ถึง40มา35นะที่ว่ายาวเนี่ย โอ้โหสุดยอดเนี่ย สุดยอดสุดยอด Floyd and Son Toy Company and C โอ้ Henocha จ้ะ ยอด ยอดคนเนี้ยเก่งว่ะ เก่งมากเลยด้วย โอ้สวย เก่งมาก โอ้เจ้าจะมาล่าเอ้ย เจ้าไม่สบายหนักเลย เนี่ยเสื้ออยู่นู่นใช่ไหมครับ เขาเอาไปจอดไว้นู่นละ เนี่ยคนมาช่วยผมมาคนเนี้ย ไป <laughs> ไป ไปแล้วครับไปแล้วครับผมไปแล้ว <laughs> สวยไหม เจ้าหน้าที่ครับทุกคนตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับ มาถึงที่แพสกีนะครับ ไปรถนี้เขาไปเช่ามาจากแพสกีอะไรมาที่แพสกี แพสกีเขาจะซ่อมครับ ก็ไม่รู้ครับจะรอกี่วันแต่ก็เขาน่าจะให้รถถ้าไม่ให้รถเราก็กลับบ้านแค่นั้นแหละครับผม ยังไม่ได้นอนเนี่ยทำวันทั้งคืนเนี่ย ดูหน้านี่ ส้มหมดเลย ครับทุกคนที่นี่คือที่นี่คันนี้ก็คือ เขาไปล่าเจ้าหมาล่าของผมครับ ไปล่าเจ้าหมาล่าของผมแล้วผมก็เลยไม่มีอะไรแล้วตอนเนี้ย ปัญหาก็หมดแล้วครับปัญหาหมดแล้วจะได้กลับบ้านมาไม่รู้เนี่ย พอดีขอเวลากลับบ้านสัก พันนะครับ จะกลับไปอยู่บ้านหน่อยนึง เนี่ย ไอ้รถนี้ก็คงจะให้คนไปแล้วครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้เป็นยังไงตอนนี้ รอไปเมื่อวาน3 วันวันนี้วันนึงก็4 วันก็เลย ไม่ไหวแล้วกลับบ้านดีกว่า